ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 491 ตบต่อเนื่อง ครั้งที่ 3 ตอนที่ 2มันเป็นสัตว์อสูรสีดำตัวใหญ่ที่ใช้หัวของมันดันร่างของหลงฉีที่เกือบจะกระแทกพื้นเอาไว้ สัตว์อสูรสีดำตนนี้เอาหางของมันพันร่างของหลงฉีและยกเขาขึ้นบนหลัง หมุนตัวกลางอากาศลงมายืนที่พื้น แล้ววางหลงฉีลงบนพื้นอย่างนุ่มนวล หลงฉีก็รู้สึกว่าหลังของเขาร้อนเผาราวกับถูกไฟเผา เขากัดฟันต่อสู้กับความเจ็บปวด และพยายามลุกขึ้นยืน เขามองไปที่สัตว์อสูรที่ช่วยเขาไว้ ที่พุ่งตรงกลับเข้าสู่สนามรบด้วยความเร็วอันน่าทึ่ง สัตว์อสูรตนนั้นเคลื่อนที่หลบหลีกอย่างคล่องแคล่วว่องไว และมันก็นำทหารทุกคนของกองทัพรุ่ยหลินกลับออกมา เมื่อเขาเห็นสัตว์อสูรตัวนั้นใกล้ๆอย่างชัดเจน หลงฉีก็ตัวแข็งทื่อในทันที สัตว์อสูรสีดำตัวนั้นคุ้นตายิ่งนัก กี่ครั้งแล้วที่เขาตามหลังสัตว์อสูรสีดำตัวนี้ไป โดยที่สายตาของเขาได้จ้องมองไปยังร่างเล็กๆที่นั่งอยู่บนหลังของมัน และแหงนหน้ามองร่างนั้น ซึ่งก็จ้องตอบกลับมาอย่างเด็ดเดี่ยว ถ้าพวกเจ้าไม่อยากตาย ก็ทำตัวดีๆแล้วถอยไปซะ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น เสียงนั้นทั้งเย็นชา แต่ทำให้รู้สึกอบอุ่น ราวกับน้ำพุอุ่นๆที่กระจายไปทั่วร่างของพวกเขา หลงฉีก็หันไปทางเสียงนั้นอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจความเจ็บปวด และคุกเข่าลงข้างหนึ่งต่อหน้าเจ้าของเสียงนั้นทันที ศีรษะที่หยิ่งทรนงของเขาก้มต่ำ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเคารพนับถือขณะที่พูดว่า หลงฉีคารวะคุณหนูขอรับ เสียงของเขานั้นสั่นเล็กน้อย เนื่องจากความรู้สึกที่ปั่นป่วนผสมกับความปรารถนา ร่างเล็กๆยืนอยู่ตรงหน้าของหลงฉี ถึงแม้ว่าร่างนั้นจะเล็กและดูอ่อนแอ แต่การปรากฏตัวขึ้นของคนผู้นั้นทำให้หลงฉีรู้สึกถึงความปลอดภัย อย่างที่ไม่มีใครเคยทำได้ ร่างนั้นมีใบหน้าที่ละเอียดอ่อน หน้าตาที่ไม่โดดเด่นนั้น ไร้อารมณ์ความรู้สึกใดๆ แต่ความเย็นชาและเย็นเยือกนั้นทำให้ผู้คนต้องรู้สึกเกรงกลัว ทันทีที่เสียงของหลงฉีจางหายไป สัตว์อสูรสีดำก็กลับมา หลังพาตัวทหารกองทัพรุ่ยหลินคนอื่นๆกลับมาทั้งหมดแล้ว มันวางคนพวกนั้นลงบนพื้น ก่อนที่จะมายืนอยู่ข้างๆร่างเล็กๆนั้น ทหารของกองทัพรุ่ยหลินที่จู่ๆก็ถูกลากออกมาจากการต่อสู้อันดุเดือด ยังไม่ได้สติจากการปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันของสัตว์อสูรสีดำ เจ้าสัตว์อสูรสีดำที่มาช่วยพวกเขาเอาไว้ทำให้พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก จนถึงกับพูดอะไรไม่ออก ในฐานะที่เป็นทหารของกองทัพรุ่ยหลิน พวกเขาต้องมายืนคุ้มกันความปลอดภัยให้กับคนทั้ง3รุ่นของตระกูลจินอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเกิดการสังหารหมู่ขึ้นในเมืองหลวง พวกเขาก็ได้ติดตามหลงฉีเข้าร่วมการจับกุมพวกข้าหลวง และได้เห็นการกระทำที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญของคุณหนูในวันนั้น และในความทรงจำพวกนั้นของพวกเขาจะมีสัตว์อสูรสีดำตัวใหญ่และน่าเกรงขามอยู่ด้วยเสมอ เหมือนเช่นตัวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานี้ ซึ่งดูเหมือนกันเป๊ะ ในตอนนั้นเองที่ท่านแม่ทัพของพวกเขาได้คุกเข่าลงต่อหน้าต่อตาพวกเขา ให้กับร่างเล็กๆที่พวกเขาทุกคนรู้สึกทั้งแปลกหน้าและคุ้นเคยในเวลาเดียวกัน พวกเขาจำไม่ได้ว่าเคยพบกับใบหน้าเช่นนั้นมาก่อน แต่สายตาคู่นั้นกลับตรงกันข้าม พวกเขารู้สึกถึงความเย็นชาและหนาวเหน็บที่ร่างนั้นส่งออกมา ในใจของพวกเขาก็พลันเข้าใจกระจ่าง คุณหนู ทหารกองทัพรุ่ยหลินไม่สนใจอาการบาดเจ็บของตนเอง พวกเขาตัวสั่นสะท้าน ขณะที่คุกเข่าลงข้างหนึ่งต่อหน้าร่างนั้น เสียงของพวกเขาสั่นด้วยความตื่นเต้น ภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ คนที่สามารถทำให้ทหารของกองทัพรุ่ยหลินคุกเข่าลงได้ด้วยความเคารพนับถือ มีแค่3คนเท่านั้น นั่นก็คือท่านอ๋องจินเซียน ท่านชายจินชิง และคนอีกผู้หนึ่งก็คือ คุณหนูแห่งวังหลิน จินอูเสวีย และนางก็เป็นคนเดียวที่สามารถควบคุมสัตว์อสูรสีดำขนาดใหญ่ที่น่าเกรงกลัวนี้ได้ ใบหน้านั้นอาจจะเปลี่ยนไป เสื้อผ้าก็อาจจะแตกต่าง แต่พวกเขาไม่เคยจำร่างนั้นสลับกับคนอื่น คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา พร้อมด้วยสัตว์อสูรสีดำนี้ คือเทพธิดาที่อยู่ในใจของพวกเขาคนเดียวเท่านั้น จินอูเสวีย คนที่สร้างปาฏิหาริย์ให้แก่วังหลินและกองทัพรุ่ยหลินด้วยตัวคนเดียว อย่างไรก็ตาม ร่างเล็กๆนี้ไม่ได้ตอบสนองใดๆต่อการคุกเข่าคารวะนั้นเลย ต่อหน้าต่อตาทหารทุกคนจากกองทัพรุ่ยหลิน นางกระโดดขึ้นหลังของสัตว์อสูรสีดำและโยนขวดยา10กว่าขวดลงมาให้ จากนั้นก็พุ่งหน้าตรงเข้าไปหาสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่เกือบจะเอาชีวิตของหลงฉีและคนของเขาไปยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 492 ตบต่อเนื่อง ครั้งที่ 3 ตอนที่ 3หลงฉีและคนของเขาถึงกับใจหายวาบ แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ทำอะไร คนหลายคนก็พุ่งทะลุผ่านป่าออกมาอย่างกระทันหัน ผู้เยาว์หน้าตาดีหลายคนนั่งอยู่บนหลังของหมีตัวใหญ่ พวกเขาพุ่งตัวผ่านหลงฉีและคนของเขาไป รอลลี่ หยุดก่อน พี่ฮั่ว น้องหยาน หลงรั่ว เรียกภูตประจำตัวของเจ้าออกมา เชียวชูกระโดดลงจากหลังของรอลลี่ แล้วกลัดปลายนิ้วโป้งของตัวเองแรงๆ เลือดก็ไหลออกมาจากนิ้วของเขา จากนั้นก็ป้ายลงไปที่หว่างคิ้ว และวินาทีต่อมา แสงสีม่วงก็ส่องออกมาจากร่างของพวกเขา พลังวิญญาณขั้นสีม่วง คนอื่นๆที่กำลังจับตามองสนามรบอยู่ ก็พลันสะดุ้งตกใจ พลังวิญญาณขั้นสีม่วงที่ไม่ได้พบเห็นกันมานานนับศตวรรษได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว นั่นเป็นผู้เยาว์ที่ดูแล้วน่าจะมีอายุแค่16หรือ17ปีก็เท่านั้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้หายตกใจ แสงสีม่วงแสบตาก็ปรากฏขึ้นตามๆกันอีก3คน ผู้เยาว์อีก3คนที่มาพร้อมกับคนแรก ก็มีสีม่วงส่องสว่างออกมาจากพลังวิญญาณของพวกเขาด้วย ผู้ใช้พลังวิญญาณขั้นสีม่วง4คน และพวกเขาทุกคนก็ยังเป็นผู้เยาว์ นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว งูกระดูกสองหัวขนาดใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้น ตามด้วยผีเสื้อนรกสีขาวเงินที่กระพือปีกอยู่ในอากาศ และลิงยักษ์ที่ส่งเสียงคำรามดังลั่นจนแก้วหูจะแตก สายตาของพวกเขาทุกคนจ้องไปยังสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ เกิดแสงฟ้าแลบในขณะที่พวกเขาพุ่งตัวตามกันออกไป เป็นเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่ว สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ตัวขนาดเท่าแมมมอธพลันพบว่าตัวมันกำลังถูกรุมโจมตี มันส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนฟ้าสะเทือนดิน เย่ฉาเองก็กระโดดเข้ากลางวง และยิงลำแสงออกไปหลายสาย เล็งตรงไปที่ตาของสัตว์อสูรผู้พิทักษ์ ซึ่งระเบิดใส่เจ้าสัตว์อสูรนั้นอย่างรวดเร็ว ส่วนอูเสวียและสัตว์อสูรสีดำก็เลี้ยวหลบหลีกไปมาอย่างรวดเร็วอยู่ใต้เท้าของสัตว์อสูรตนนั้น สัตว์อสูรสีดำใช้ปฏิกิริยาที่รวดเร็วราวกับสายฟ้าของมัน ยับยั้งการก้าวเดินของสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ ในขณะเดียวกัน ผีเสื้อนรกจำนวนนับไม่ถ้วน ก็รุมล้อมเจ้าสัตว์อสูรเป็นวงกลม พวกมันกระพือปีกไม่หยุด ละอองเกสรที่ทำให้ประสาทชาและเป็นอัมพาตร่วงลงมาจากปีกเรืองแสงพวกนั้น ในขณะที่รอลลี่และลิงยักษ์พุ่งเข้าใส่สัตว์อสูรจากด้านหน้า ภูตประจำตัวขนาดใหญ่สองตัวที่มีความแข็งแกร่งอย่างมหาศาล ส่งเสียงคำรามลั่น ขณะที่เอาขายันพื้น และดันขาหน้าของเจ้าสัตว์อสูรไว้เพื่อไม่ให้มันก้าวไปข้างหน้าต่อได้ งูกระดูกสองหัวเองก็เลื้อยเข้าไปอย่างรวดเร็ว กระดูกอันแข็งแกร่งของมันรัดพันหางอันทรงพลังทั้งเก้าของสัตว์อสูรไว้ เชียวชู ฮั่วเหยา เฟยหยาน และหลงรั่ว ก็ยิงพลังวิญญาณของพวกเขาเข้าใส่สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ไม่หยุดหย่อน แรงระเบิดต่อเนื่องทำให้ต้นไม้โดยรอบสั่นสะเทือน สนามรบแห่งนี้ส่องแสงสว่างไปด้วยแสงสีม่วงสดใส ขณะที่ลำแสงพลังวิญญาณก็กระหน่ำใส่สัตว์อสูรอย่างต่อเนื่อง ในพริบตา สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่ทำให้ทุกคนสิ้นหวัง ก็หยุดเดินด้วยการโจมตีประสานกันเป็นอย่างดีของอูเสวียและเพื่อนร่วมกลุ่มของนาง หลงฉีและคนของเขาก็ลุกขึ้นยืนทันที พวกเขาจ้องมองภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างพูดอะไรไม่ออก ท่านแม่ทัพหลง คนพวกนี้เป็นใคร ทำไมพวกเขามาช่วยคุณหนูขัดขวางเจ้าสัตว์อสูรละขอรับ ทหารของกองทัพรุ่ยหลินทุกคนพากันนิ่งอึ้ง พวกเขาเพิ่งพบกับพลังอันมหาศาล และความน่ากลัวของสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็นเลย ถ้าพวกเขาไม่ได้เห็นมันกับตาตนเอง ผู้ใช้พลังวิญญาณขั้นสีม่วงที่อายุ 16 หรือ 17 ปีงั้นหรอเนี่ย แม้แต่ภูตประจำตัวที่แข็งแกร่งที่พวกเขานำออกมา ก็ไม่อาจบอกระดับได้ และสัตว์อสูรที่ทรงพลังมหาศาลตัวนั้นกำลังถูกหยุดเอาไว้ได้ด้วย ทุกสิ่งที่ทุกคนเห็นราวกับฝันทำให้พวกเขาทุกคนต่างรู้สึกว่าพวกเขาได้เดินเข้าสู่ดินแดนมายา หัวใจของหลงฉีก็เต้นแรง ลมหายใจกระชั้นชิด เขาหันกลับมาหยิบขวดยาทั้งหมดที่อูเสือโยนไว้ให้ แล้วแจกจ่ายให้คนของเขาอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ รักษาตัวเองเดี๋ยวนี้ คุณหนูของเรากำลังเสี่ยงชีวิตช่วยพวกเราอยู่ เราจะมัวมาชักช้ารำไรอยู่ไม่ได้ หลงฉีตะโกนใส่คนของเขา ที่อีกด้านหนึ่งหลงเหิงและศิษย์ของหุบเขาเมคาร่ายรำอีกสองคนก็กอดกันแน่นในความหวาดกลัว เสียงตะโกนของหลงฉีก็ทำให้พวกเขาได้สติมากพอที่จะรีบเข้ามาช่วยทหารของกองทัพรุ่ยหลินรักษาบาดแผล